สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ มาแล้วครับมาแล้วรถลำโพงสาวน้อย มาแล้วครับ รถลำโพงสาวน้อยของเสี่ยนนท์มาแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละครับ มาฮอดแล้วครับผม อันนี้ ฝั่งขวาครับ ของคนดูหรือว่าฝั่งซ้ายของเวทีครับพี่น้องครับ คันนี้แหละครับที่ คว่ำมาครับนี่ครับโอ้ไปเจิม ไปเจิมมาใหม่แล้วนี่แหละครับ ไปเจิมมาใหม่แล้ว โอ้ออกเห็ดมาใหม่ครับนี่ละห้อยแผลครับ พี่น้องครับ คันนี้แหละนะครับที่ไปคว่ำมาครับพี่น้องครับ หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสามสามนี่แหละ นี่แหละครับคางที่ลงครับพี่น้องครับ ฟังพี่แหละครับนี่ ฟังพี่แหละที่ลงครับก็ ดัดครับเชื่อมดัดไม้ครับพี่น้องครับ ดัดให้เขา ให้เขากรอบคือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละครับ ฟังที่ลงครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งรอยแผลครับพี่น้อง นี่ รอยแผลครับ ยังฝากไว้ในความทรงจำ รอยแผล พูดไว้ครับนี่ครับ ฟังนี่แหละครับที่ลงครับ แล้วก็ประตูฟังพี่ครับ นี่ที่ลงเปลี่ยน เปลี่ยนโค้งกระจกใหม่ครับคันนี้แหละครับที่ลงครับ พอแล้วพอแล้ว เวิร์ด พอแล้วเขาถอยเปิดแล้ว ถอยแล้วเขาถอยแล้วเหลือแต่เอาเอาประตูออก เปิดประตูแม่ เปิดได้แล้ว เขาถอยเปิดแล้ว เหลือแต่เปิดประตู ครับอีกคันหนึ่งกำลังเข้ามาครับพี่น้องครับคุณครับ
ตื่นเต้นหัวใจเต้นตึ๊ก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 
เออ อีกคันหนึ่งกำลังเข้ามาแล้วครับ พูด มาด้วยความเร็วความแรงครับพี่น้องครับ มาเลย หลบเนี่ยเด้อครับทั้งขวาเด้อครับเด้อ พี่น้องหลบหลบก่อนเด้อรถสิเขาทั้งพี่พี่น้อง หลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนครับหลบก่อน
ป้าป้า
แม่แม่แม่หลบก่อนเด้อรถลำโพงมันสิเขาหลบก่อน ครับ ลุกก่อนลุกก่อนเหลือแต่ศาสตร์ไว้พี่น้อง
แม่ลุกกันเด้อทางคุณน่ะรถติดเลี้ยวเขาทางคุณเด้อ
รถมันมาเร็วได้แม่ลุกแม่ลุกแม่ นี่ครับอีกคันหนึ่งครับรถลำโพงครับอีกคันหนึ่งครับ บลมดอกดินมันแกนอยู่ ดินแกนอยู่
ไปไป ตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัย
<coughs>
มันนี่มันใส่ หกโมงสี่สิบห้า เราก็จะได้ประชุมกัน ไป
พูดแล้วครับอีกขั้นหนึ่งแล่นเข้า ประจำพื้นที่แล้วครับพี่น้องครับ อีกหนึ่งขั้นแล้วครับแล่นเข้าแล้วแล่นเข้าแล้ว แล่นเข้าหลังเวทีแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า บ่ถอย
มันสีลมอ่ะ
ต้องถอยมาเปิดประตูก่อนแหละ
เปิดประตูล่ะ
คันนี้อยู่ฝั่งซ้ายครับพี่น้องครับ ฝั่งซ้ายของเวที ท่านผู้ชมนะครับหรือว่าฝั่งขวาของ เวทีนักแสดงนะครับ ทะเบียนหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
มามามา
บ่พ่อก็มาอีก บ่พ่อก็มาอีก อ่า บ่พ่อก็ขยับมาอีก
พอแล้ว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  จัด
เหลือขั้นพุ่นเด้อ
ขับรถมึงอ่ะ จัด
สิตั้งตู้ บ่ไปถอยขั้นพุ่นก่อน
สูงไว้หลัง สูงไว้หลัง เอาตามไปหลัง จัด หรือไปถอยคันนั้นให้เปิดทางก่อนยัง
ฮะ
ไปถอยคันนั้นให้เปิดประตูก่อนยัง
อ๋อผมมีคนขับเด้อ
บ่บ่
เปียกมานี่ให้คันนั้นก่อน
ให้เปียกเฮ็ดพระ เออจะพี่คันนั้นไอ้ล้อ
เปียก แนมซ้ายแนมขวานะเล เอ้ย ไปเช็คของเด้อ
ก็ให้เนี่ยมึงเนี่ยครับ
มันว่าเป็นของเขาไปแนมเขา
จะช่วย
เอา
นี่ละนี่ละบ่เอาสูงไว้หลังใส่สูงอ่ะใส่ต่ำนี่นี่นี่ นี่สูง
สูงไว้หลังเอาต่ำไว้หน้า เอามารอติดตามครับ ช่วงเช็คซาวด์ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ ชุดลำโพงนะครับเครื่องเสียงของชุดเซนนนะครับเข้าพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อนี้เป็นชุดเครื่องเสียงของสาวน้อยโดยตรงนะครับพี่น้องครับ เฮ้ย หายเหนื่อยแทนเซนนล่ะ พี่น้องเอ้ย หายเหนื่อยแทนบอสโจ้แล้วนะครับ ชุดเครื่องเสียงเด็กเขาแล้ว ประจำการ ตลอดไป บัดนี้ กลับมาประจำการแล้ว ชุดเครื่องเสียงครับ เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ติดตามคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้เด้อ สวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานีวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
หวานหวานหวานค่ะ
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานีวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับโคเวอร์ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เพชรรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างในพี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวาน
หวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ร้อยสิบเก้าบาท
หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย ยี่สิบ
เก้าบาท
เก้า
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียร์ไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไม่น้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต อ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ